คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคกลางตอนบน นำโดยนายชีวภาพ ชีวธรรม ประธานกรรมการ พร้อมด้วยคณะสมาชิกวุฒิสภารวมทั้งสิ้น 33 คน โดยมีวัตถุประสงค์การดำเนินงานเพื่อเผยแพร่บทบาท หน้าที่ และอำนาจ รวมถึงผลงานของวุฒิสภา และรับฟังประเด็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการการแก้ไขปัญหาตามกลไกของวุฒิสภา รับผิดชอบพื้นที่ภาคกลางตอนบน 11 จังหวัด ประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครปฐม และสุพรรณบุรี โดยในปีงบประมาณ 2568 ลงพื้นที่พบประชาชนจำนวน 6 ครั้ง ครบทั้ง 11 จังหวัด มีประชาชนและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมจำนวน 2,893 คน ใช้งบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 551,043 บาท จากการลงพื้นที่ของจังหวัดในกลุ่มภาคกลางตอนบน มีจำนวนเรื่องร้องเรียนทั้งสิ้น 128 เรื่อง โดยปัญหาส่วนใหญ่คือ ปัญหาด้านการเกษตร และปัญหาแหล่งน้ำ มีจำนวนด้านละ 27 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 21.09% รองลงมาคือปัญหาด้านสังคมและอื่นๆ รวม 23 เรื่อง ต่อด้วยปัญหาด้านการคมนาคม 19 เรื่อง ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม 14 เรื่อง ปัญหาด้านเศรษฐกิจ 13 เรื่อง ปัญหาด้านการศึกษา 4 เรื่อง และปัญหาด้านสาธารณสุข 1 เรื่อง โดยปัญหาที่ได้รับร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่ อาทิ ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ปัญหาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำ แต่ราคาปุ๋ยและสารเคมีกลับมีราคาแพง ไม่สอดคล้องกับราคาขาย นอกจากนี้ยังมีปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง ปัญหาการกักเก็บสารเคมี การแอบทิ้งกากสารเคมีบริเวณบ่อขยะเก่า พื้นที่ของเทศบาลตำบลอุทัย หมู่ 12 อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยขอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ที่มีการแอบทิ้งกากสารเคมี และขอให้วุฒิสภาผลักดันการปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติโรงงาน พ.ศ. 2535 และร่างพระราชบัญญัติกากอุตสาหกรรมและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ.
ปัญหาบ่อขยะใกล้แหล่งชุมชน รวมถึงการดำเนินการด้านการท่องเที่ยวและการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เป็นต้น โดยคณะกรรมการได้รวบรวมและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนตามกลไกของวุฒิสภา เช่น การตั้งกระทู้ถาม หรือการปรึกษาหารือในที่ประชุมวุฒิสภา เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วน นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการตามกลไกของคณะกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ซึ่งมีพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 เป็นประธานกรรมการ โดยการส่งเรื่องร้องเรียนไปยังคณะอนุกรรมการรับเรื่องร้องทุกข์ ติดตามและประเมินผลโครงการ เพื่อส่งไปยังคณะกรรมาธิการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป จากการลงพื้นที่พบประชาชนทำให้สมาชิกวุฒิสภาได้รับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ มองเห็นปัญหาและสภาพจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งสวมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ให้ได้รับการแก้ไขปัญหาตามบทบาท หน้าที่และอำนาจภายใต้กลไกของวุฒิสภา สวพบประชาชนกลุ่มภาคกลางตอนบน เข้าใจปัญหานำพาแก้ไข ภายใต้กลไกของวุฒิสภา